สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ถ้าพูดถึงคุณณัฐฐาหรือบางคนก็รู้จักหรือจะเรียกว่าคุณโบก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เธอเสนอความคิดที่น่าสนใจเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยเฉพาะคนที่กระทำความผิดตามมาตรานี้นะครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าโบณัฐฐาไขคำตอบ ทำไมคดีหนึ่งหนึ่งสองควรขอพระราชทานอภัยโทษมากกว่านิรโทษกรรม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้น ไทยโพสต์บอกว่าอย่างนี้ครับ นางสาวณัฐฐามหัทธนาหรือที่รู้จักกันว่าโบซึ่งเป็นชื่อเล่นของเธอเนี่ยนะครับ เป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งนักกิจกรรมเพื่อสิทธิมนุษยชน ณัฐฐาได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ในลักษณะของการตั้งคำถามและก็การตอบคำถามด้วยตัวของเธอเอง เธอตั้งคำถามแรกอย่างนี้ครับว่าทำไม ทำไมคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยถึงควรจะใช้ช่องทางการขอพระราชทานอภัยโทษมากกว่าการ นิรโทษกรรมทำไม คำตอบเธอตอบมาอย่างนี้ครับ เพราะว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่มีการหมิ่นเกียรติตัวบุคคลที่เป็นประมุขของรัฐอยู่ ปกติแล้วเวลาที่เราไปล่วงเกินใครก็ควรจะมีการขออภัยกันมากกว่าที่จะใช้วิธีการลบโทษทิ้งไปเลย ต้องเรียกว่าเป็นโอกาสให้ผู้กระทำเนี่ยได้แสดงความสำนึกผิด ผู้คนที่รู้สึกเดือดร้อนจากการกระทำเหล่านั้นเขาจะได้คลายความโกรธเคืองลงไปด้วยซึ่งต้องยอมรับว่าหลายคนเนี่ยกระทำรุนแรงมากและยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดจนถึงทุกวันนี้ คำถามเดียวเท่านั้นแหละครับแล้วก็คำตอบเดียวเท่านั้นแหละครับคุณโบบอกว่าอย่างนี้ครับ เสนอลบโทษให้เฉยๆเนี่ย คงจะมีคนไม่สบายใจเยอะนะคะ นอกจากคนที่เห็นดีเห็นงามกับการกระทำเหล่านั้นตลอดมาเท่านั้นแหละค่ะที่อยากจะให้ลบโทษเฉยๆ เท่านั้นจริงๆ